ทุกท่านครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามช่องบ่าวเล็กนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ
เมื่อมือตึกเส้นยังละเงินออกโอ้เงินออก นะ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  มีเงินออกนะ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 
สายเงียบมาหลายวัน
อุตส่าห์เงียบมาเป็น ครึ่งเดือน
งบหมด
งบหมดวันนี้เงินออกนะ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 
โอ้แอดมินเราตอบให้แล้วนะครับน้องบอส ขอบคุณน้องชายสุดหล่อ
ขอบคุณค่ะได้เวียกได้งานอยู่ตัวนี่
น้องชายสุดหล่อบ่าวเล็กอีกคนหนึ่งนะครับผม
อันนี้คือแอดมินตัวจริง ของช่องบ่าวเล็กเด้อจ้ะน้องบอส
เป็นแอดมินนะครับแอดมินบ่าวเล็กนะครับผมโอเคน้องบอสว่าจะอ่านมาจากไหนบ่าวเล็กแปะการบอก
น้องบอสได้ภาษาหลายได้สี่ภาษาผุนเด้อค่ะน้องบอส แล้วก็หลง
น้อง น้องบอสกินข้าวแรงนะผมวันนี้
แล้วก็หลงเต้นใส่เพลงเพื่อนเนาะ
มันสิเป็นหยังเขาก็บ่ต้องเปิดบ่เปลืองไฟเขา โอ้ยขึ้นมานี่ แบบหอมมากเลยครับผมหอม
หาบัวลอยมานี่บ่อยู่ได้นี่
ชิมอะไรหรอบ่
ซิมได้แล้วสุกเลยแต่ว่ายังไม่เปื่อยเบาเล็ก
แผนกชิม พรุ่งนี้เงินออกแล้วอ๋อน้องบอสออกวันที่หนึ่งนะครับผม บางหมองก็ออกสิ้นเดือนบางหมองก็ออกที่หนึ่งนะครับ
ส่วนมากจะออกวันที่หนึ่ง
ดีใจด้วยนะครับผม
เป็นงานมือเดียวนะเงินออก หยอกหยอกหยอก
อู้แซ่บ มีดูกบ่เนี่ย ขอเนี่ยแผนกชิม
กระดูกอ่อน
อืม มันร้อนน่ะ มันกินไม่ได้นะ
มันฮ้อนใช่ไหม
แม่น
เอาออกมาให้มันเย็นก่อนสิ
สีที่ไม่ทันผู้ชมเบิ่ง
โอ้ยโอ้ย มันยังไม่เปีย
อืม เราหิว
ขาดอะไรไหม
ตอนนี้พอดีอยู่เดี๋ยวถามเบิ่งใส่ผักเนาะ อืมจับนี่หว่านี่เลยครับ
หน่อยจะว่าจัง
โอ้ยตังออกออกลายเถอะ
นางหยุดมาจึงมือนางหยุดมาแค่อาทิตย์หนึ่งบอก นางหยุดมาเฝ้า เมียอาทิตย์หนึ่ง
มันหมานเด้อครับน้องชายมันหมานเด้อครับผม
น่ะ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 เฮ็ดสูตรเก่าอีกละ จะฟ้องโดมเอามัน
โอ้ยแซ่บ สุดยอดเลยนะบอกไปเลยว่าสุดยอด
เออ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 ไประยับขา เปิดเพลงถึก กินเหล้าฟรีก็นะ ไหนๆเดี๋ยว
โอ้ใช้แค่พันเดียวนอกนั้นมีคนทวงเงินธรรมดานะครับเราเป็นคนหา
ธรรมดาคือสาวเอิงอะไรธรรมดา
เราต้องมีคนเก็บคนหนึ่งนะครับคนหนึ่งหาคนหนึ่งเก็บ เอาอยู่บอกเขาเล่นให้
ก็บ่เอาเอามื้ออื่นก็ หยุดเสาร์อาทิตย์เลยแหละ ยังหาโอกาสอยู่ บ่าวเล็กก็ออกวันนี้จ้า
เอาเขาก็จะใส่น้ำล้างโคกนะครับวันนี้ ใส่น้ำล้างโคกนะครับเพราะว่าหมูเขาได้แล้ว น้ำล้างโคกแล้วเขาก็จะใส่ผัก โอ้ย